ต้องฉีดจนถึงตอนไหนถึงจะหยุด ตอนนี้ใช้ลาแทมแอนเธอร์มา 2 ชุดแล้ว ในวงเล็บพอดียามันแพง <laughs> ก็เลยสงสัย
<laughs>
หนูว่าประเด็นนี้คนน่าจะสงสัยกันเยอะนะอ่ะป้าเล่าให้ฟังเลยค่ะ
คืออย่างนี้เนื่องจากว่าการเป็นก้านธูปที่ผมพูดอยู่บ่อยๆมันเป็นภัยเงียบเพราะฉะนั้นทุกคนก็มองข้ามไปทีนี้เรามียาลาแทมแอนเธอร์แล้วเนี่ยก็เป็นยาที่กำจัดโรคก้านธูปได้ทีนี้มาใช้นานแค่ไหนถึงจะพอดีอย่างกรณีที่เป็นทุเรียนนี่นะคุณก็ใช้ให้มีการแตกใบ1หรือ2ชุดใบแล้วคุณดูด้วยว่าทรงพุ่มมันหนาแน่นขึ้นไหมเพราะฉะนั้นใบเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับต้นทุเรียนเพื่อเป็นการปรุงอาหารอะไรตามที่พวกเรารู้กันอยู่แล้วหลังจากนั้นทรงพุ่มหนาแน่นแล้วคุณก็ห่างก็เดือนละครั้งหรือ2ครั้งหรืออะไรเงี้ยแต่คุณอย่าทิ้งทีเดียวถ้าทิ้งทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวภูมิมันตกพอภูมิตกปั๊บคุณต้องเริ่มใหม่ส่วนกรณีถ้าพืชอื่นเนี่ยดูง่ายๆไปสังเกตกิ่งที่เป็นก้านธูปถ้าเกิดว่ามันมีการแตกตาใบหรือแตกใบใหม่ใต้ที่เป็นก้านธูปตรงนั้นก็คือแสดงว่ายาเนี่ยทำงานแล้วภูมิคุ้มกันเนี่ยมันทำงานแล้วเพราะรอใบพวกนี้ให้มันขยายมากขึ้นแล้วมันก็มีการแตกกิ่งมาใหม่แล้วคุณก็ดูทรงพุ่มว่า พอไหมขนาดนั้นไหมแล้วคุณก็การฉีดก็จะห่างไปได้ไม่เป็นไร
สรุปว่าการใช้ลาแทมแอนเธอร์เนี่ยตอนแรกช่วงที่ภูมิคุ้มกันยังไม่ค่อยดีเนี่ยแนะนำฉีดพ่นทุกๆ 5-7 วัน
7 วัน
แล้วก็ถ้าเป็นทุเรียนแนะนำใช้อย่างน้อยก็คือ 1-2 ชุดใบ แล้วก็สังเกตอาการของต้นร่วมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วว่าอาการมันเริ่มดีขึ้น สามารถเว้นระยะการฉีดที่ห่างออกได้จาก 5-7 วันเนี่ยอาจจะเป็นทุกๆ 15 วัน
ถูกต้อง
หรือว่าถ้าดีมากๆแล้วอาจจะเป็นเดือนละครั้งก็ได้ค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ย้ำอีกนิดนึงนะคะว่าการใช้ลาแทมแอนเธอร์ไม่อยากให้หยุดใช้อยากให้ใช้ต่อเนื่องในระยะยาว เพราะว่าภูมิคุ้มกันพืชมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับต้นพืชเลย เป็นตัวบ่งบอกว่าพืชจะแข็งแรงขนาดไหนจะให้ผลผลิตดีขนาดไหน และถ้าเกิดว่าภูมิมันตกเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการเกิดโรค แล้วก็แมลงต่างๆก็จะเข้ามารุกรานได้ง่ายค่ะ
ถูกต้องครับ